ไก่ต้มสมุนไพรกดไปได้
โอ้โหสุดยอดเลย
สวัสดีครับวันนี้ผมโชค
อืม
รวมมิตร Channel
โอ้ยเยี่ยมมาบางทีก็รุ่นเนาะ
เชฟ
เรื่องของมันตีมันอย่างมันไป
บอนบอกดูนะให้มันมาไฟนะมันหัวมันไฟ
โอ้เป็นยุคคนครับขอไอ้บ่ให้ผู้ใด
ต้มไก่สมุนไพร
เจ้
มาน้ำเด้อมันเป็นเป็นอะไรอย่าง
ไก่บ้าน
ยังเวลาคุยมาให้นอนก่อนเรียนดูแลอยู่นี่แหละ
ตีเลยอะ
เมนูใต้น้ำไก่บ้านใต้น้ำ
ตีเลยอะ
ไปทางก็ไม่ได้ไป
นี่แต่คนหนึ่งมาหาประมาณกู
ยอดครับ
มาตอนช่วงนี้โควิดจะผมมาใกล้กันเลย
มีแต่เชฟ
บ่วิดบ่วิดบ่มาหรอกคุณข้างดูนะ
ต้มไก่
บ่ว่าผู้ใดหรอก
เปียบัตรได้อยู่บางหอยเดียวเห็นมา
ให้เขาเห็นหูหมอได้ไหม
เดี๋ยวสมพอกัน
ฮะ
โอ
มาแห้งแล้ว
รู้
้
จะโทษนะมาต่อกองเรื่องเนี่ย
เอา
เฮ้ย
โอ้แบบแซ่บครับ
ขอโทษน้ำเปียบัตรมา
หอมครับเนาะ
โอ้แต่เขาจะตากับโทษน้ำอยู่ดิเฮีย
อืม
ยอด
สิได้พ่อกันบ่เขาเนี่ยสำหรับโอ้ยตายตายตาย
โอ้ย โอ้ยยายายา
เออมีแต่คนโทรหากู
เครื่องใต้น้ำ
หมู่พ่อหมู่บ่ทันนัดหมู่
จริงๆเลยเด็ก
ตุนไปเรื่อย
ไปเกี่ยวป่า
ตุนจนเปื่อย
อืม
ไข่อ่อนอยู่หรอกตัวนี้
ใส่น้ำใส่วะไอ้
โอ้ถ้าบอกผูเนี่ยรับรองว่าสู้กินเลย
คำบอกว่าหนักแข้งไม่จบ
ฮะ
บอกมันมีน้ำหนักครับบอกมันบอก
หูบเลย
จะเป่าแล้วหู
หมอกำลังเดือดพี่น้องเอ้ย
ต้มไก่
ต้มไก่บ้าน
ต้มไก่สมุนไพรบอกด้วย
ต้มไก่สมุนไพร
ได้ได้ได้สองหมอหมอ้หนึ่งหมอใหญ่หมอ
โอ สุดยอดครับ
เบิ้งสมุนไพรเนี่ยเบิ้งเบิ้งสมุนไพรเนี่ยสมุนไพร
หนึ่งหมอน้อย
อืม
ไทย
สมุนไพรไทย
เออ
แก้ข้าวนะ
ใส่น้ำดิ
ฮะ
โอ้ยจะมาไทยอะไรงานไทย
แก้แก้ข้าวแก้ข้าว
จานก็ได้มั้งจาน
โอ
จาน้รีดอะ
คักคักคัก
โอ้จะถึงกินนั่นสิกับพ่อแห้งแล้ว
จานรีดเป็นฟ้าของเราเอาเหงา
ยกยก
โชคโชคมึงกดอันเบอร์เบอร์เบอร์อีตอมให้ด้วย เบอร์ไปโทรมาหามัน
โอ้ แก่ขาวพี่น้องเอ้ย หวานจ้วย กินยังไงแซ่บปะเนี่ย
ใส่หอมบัว
เมนูไก่ใต้น้ำ
กดมาเบอร์
เมนูไก่ใต้น้ำ เชฟ มาเลยก็
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
โอ้เครื่อง
กดแซ่บเลยกินต้มไก่มันงมกับกด
สมุนไพรทั้งนั้น
สมุนไพรทั้งนั้น
ขายมาขาย
ไพรทั้งนั้น
ฝากกดไลค์กดติดตามโชค รวมมิตร Channel ด้วยนะครับผม
ต้นนี้เขาบอกว่าเราเรา
นี่บอก ถ้าอยู่โดนต้มไก่
ยอด
ลูกพี่แบ่งหา
เสร็จแล้วไปพากันมีกินแล้วครับ
มาเจอหอ
แซ่บๆน้ำกัน
แรงมาเอิ้นเอา